การดี
ภายในโรงเรียน
สองคณะกรรมการที่ปรึกษาประกอบด้วย
ภายในโรงเรียนเช่น
ผอ
ไม่ต้องบอกว่าตอนไหนบอกแค่ประชาสัมพันธ์ภายในโรงเรียน
หรือรองหรือครู
โอ้
และครูและผู้ทรงคุณวุฒิ
อืม
กรรมการอำนวยการประกอบด้วย
วางแผนดำเนินกิจกรรม
เอ้ยเอาไม่ต้องละ
ก็ตามนี้แหละ
คือแต่งตั้งครูรับผิดชอบและคณะกรรมการ
มึงฟังเขาก่อนอันนี้ข้อสาม
สองคณะกรรมการอำนวยการจัดทำแผน
เขียนกัน
คณะกรรมการอำนวยการจัดทำแผนดำเนินการประชาสัมพั
เอ้ยแต่ข้อนี้
อีกแค่สองเส้น
นธ์
ข้อนี้จำได้
เนี่ยมา
ไม่ใช่นักเรียนนะ
ข้อนี้จำได้
<laughs> ไอ้สาว
หึ ฮะ
ไม่ใช่นักเรียนทำ
รู้ยังไงจะ
เขาคิดเหมือนกับว่า
คณะกรรมการอำนวยการจัดทำแผนดำเนินการ
ให้เขาคิดเหมือนกับว่านักเรียนทำเองทั้งหมด
ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับกิจกรรมบริษัทสร้างการดีแก่ครู
คือต้องการคิด
เนี่ย
อ้าว
วางแผน
แก่ครูนะคือแต่ง
เขียนย่อย่อคำ
อืม
ตั้งคนรับผิดชอบก่อน
ย่อจาก
อืม
บริษัทสร้างการดีแต่งตั้งสมมติไอ้สาว แล้วก็มี
เดี๋ยวพวกเปลี่ยนใหม่หมดนี้กันมา
ครูโยกอ่ะ
ประธาน
เอานี่แหละเอานี่แหละ
มีคณะกรรมการที่ปรึกษาก็คือผอ
ไม่ต้องเปลี่ยนละให้มันท่องไปงั้นแหละ
มีครู ตามนั่นแหละอ่ะไม่ใช่ท่าเนี่ยนะ
อืม อืม
แล้วคณะกรรมการอำนวยการก็คือผอมีครูรับผิดชอบมีผู้ทรงคุณวุฒิ
นำเรื่องไปปรึกษา ครู
มาสร้างความเข้าใจให้กับครูบุคลากรและนักเรียน
ที่ปรึกษา
กรรมการปปชชุมชนปปช
เอาใช่ไหม
สปสน้อย
นำเสนอข้อมูลภายในโรงเรียน
กำหนดเวลาและรับสมัคร
นำเรื่องมาเสนอครู
นักเรียนให้ประสงค์จะดำเนินแล้วก็มาประกาศ
นี่แหละ
อืม
จัดอบรมให้ความรู้
แล้วมัน ว่าไม่ตรงกันเลยกับที่พวกคุณให้มาตอนแรก
สมาชิก บริษัทสร้างการดีเนี่ยจัด
อืม
ไม่อยากรู้ว่าอะไรมึง
อบรม
มันเยอะจริง
หุ้นส่วนดำเนินการเลือกคณะกรรมการ บริษัทสืบค้นข้อมูลนี่ไง
สี่นำไปฟัง
ๆเออเนี่ยเขาเอามาจากตรงนี้เปล่าสืบค้นข้อมูลเนี่ย
คณะกรรมการบริษัทสืบค้นข้อมูล
ไม่เขาไปดูได้แต่ไอ้
เพื่อตัดสินใจเลือกโครงการ ไอออมไม่ใช่สืบค้นข้อมูลบริษัทสร้างการดีสืบค้นว่าจะทำอะไร
สืบค้น จะทำอะไรไงเหมือนที่หนูบอกอะ
ในบริษัทสร้างการดีอ่ะ
ว่าจะผลิตอะไร
จะผลิตอะไรเมื่อกี้ข้อหนึ่งคือสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมจะทำอะไร
กิจกรรมของ ที่
หนึ่ง สืบค้นข้อมูลและจัดตั้งบริษัทคือสืบค้นข้อมูล ก็คือจัดตั้งเบเกอรี่ไงใช่ไหม สืบค้นข้อมูลออมตกลงใครจะพูด
มอง
มาหันมางี้
นี่ครับครูครับ
ไอ้เฟิร์นจดอะไรอ่ะ
จดให้ออมนะครับ
สืบค้นข้อมูลเป็นไอ้เฟิร์นเป็นว่าข้อมูลนี้นะ ข้อมูลว่าจะทำเรารู้ตอนแรกมันจัดตั้งบริษัทไปแล้วข้อหนึ่งอ่ะใช่ไหม ข้อหนึ่งอ่ะ
ข้อ
เอ้ยข้ออะไรวะ
เนี่ยข้อหนึ่งอันนี้ข้อหนึ่ง
ข้อเนี้ย
สืบค้นข้อมูลเพื่อที่จะจัดตั้งบริษัท ใช่ไหม
อืม
เขียนไม่ง่ายเลย
มัน
สืบค้นข้อมูล
มันเอาโน่นมาปนไอ้นี้มา
สืบค้นข้อมูลเพื่อจะ
ไม่เหมือนไอ้นี่
จากทางอินเทอร์เน็ตยูทูบที่จะทำ และจัดตั้งบริษัท
อืม เออนั่นแหละ สืบค้นข้อมูล
สืบค้น
จากอินเทอร์เน็ต YouTube
เป็นประวัติสืบค้นข้อมูล
เพื่อที่จะทำเบเกอรี่